สวัสดีครับทุกๆคน คลิปนี้เราจะพาไปเปิดเรื่องราวที่น่าสนใจของคุกนรกโบราณที่ยังคงหลงเหลือให้เห็นถึงความหลอนและร่องรอยของความโหดเหี้ยมในอดีตของหน้าประวัติศาสตร์ให้คนรุ่นหลังได้ศึกษา เพราะว่ามีผู้ที่ต้องถูกสังเวยนับไม่ถ้วนที่ต้องด่วนจบชีวิตลงที่นี่ สถานที่แห่งนี้คือคุกใต้ดินสุดโหดโคตรสยองแห่งกรุงโรม คุกนรกโบราณสมัยกรุงโรมนี้มีชื่อเรียกอย่างเป็นทางการว่าเรือนจำมาเมอร์ทีนหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าคุกทาลินัมเป็นเรือนจำสุดโหดโคตรสยองแห่งกรุงโรมตั้งอยู่ที่ทางเหนือของฟอรัมในกรุงโรมเป็นที่ตั้งของศาลโจเซปเป้เดฟาเล็กนามิซึ่งเป็นโบสถ์นิกายโรมันแคทอลิกที่อุทิศให้กับโจเซฟออฟนาซาเรตพ่อบุญธรรมของพระเยซูเป็นนักบุญในศาสนาคริสต์ก่อนเป็นเรือนจำโบราณที่ตั้งอยู่ในกรุงโรมที่เชิงเขาแคปิโตไลฮิลซึ่งมองเห็นจากซากปรักหักพังของฟอรัมโรมันใต้โครงสร้างนี้เป็นซากโบราณสถานที่เคยกักขังอัครสาวกเปาโลและอัครสาวกเปโตรในกรุงโรมเรือนจำแห่งนี้เรียกง่ายๆว่าคาเซอร์หรือคุกนั่นเองเป็นเรือนจำแห่งเดียวในกรุงโรมโบราณเมื่อมีคนถูกตัดสินประหารชีวิตพวกเขาก็จะถูกนำพามาที่นี่เพื่อรอการประหารส่วนด้านล่างของห้องชั้นบนเป็นห้องทรงกลมที่เรียกว่าทัลลินัมโครงสร้างนี้อาจจะมีความสำคัญทางศาสนามาก่อนของสมัยอัครสาวกในระหว่างการขุดได้พบเครื่องเซ่นไหว้ซึ่งเป็นตัวบ่งชี้ถึงพิธีการตั้งแต่สมัยก่อนที่จะเชื่อมโยงกับคุกซึ่งสร้างตั้งแต่ศตวรรษที่เจ็ดก่อนคริสตศักราชโดยแอนคัสมาคุสกษัตริย์องค์ที่สี่ของกรุงโรมที่สร้างโครงสร้างใต้ดินนี้ในช่วงรัชสมัยของพระองค์ตั้งแต่หกร้อยสี่สิบปีก่อนคริสตกาลถือเป็นคุกที่เก่าแก่แบบสุดๆ โบสถ์ถูกดัดแปลงเป็นคุกสองห้องชั้นบนซึ่งอยู่ที่ระดับพื้นดินดั้งเดิมของกรุงโรมโบราณย้อนกลับไปในศตวรรษที่สองก่อนคริสตกาลห้องชั้นบนของคุกที่มีรูปทรงสี่เหลี่ยมคางหมูผนังทำด้วยปูนทูฟาและมีแผ่นโลหะทางด้านขวาที่ระบุชื่อของนักโทษที่มีชื่อเสียงหลายคนและระบุว่าแต่ละคนเสียชีวิตอย่างไรแผ่นจารึกจะระบุชื่อผู้เสียสละและนักบุญที่อยู่ที่นี่พร้อมกับชื่อของผู้ที่ข่มเหงส่วนด้านหลังเป็นแท่นบูชาที่มีรูปปั้นครึ่งตัวของนักบุญเปโตรไม้กางเขนบนแท่นบูชาในโบสถ์นั้นได้กลับหัวกลับหางเนื่องจากตามประเพณีที่นักบุญเปโตร ได้ถูกตรึงร่างไว้เช่นนั้น ห้องทรงกลมด้านล่างของคุกรู้จักกันในชื่อทัลลินัม ตั้งอยู่ภายในระบบท่อระบายน้ำใต้เมือง และสามารถเข้าถึงได้โดยการลงผ่านรูบนพื้นชั้นบน ซึ่งในขณะนี้ถูกปิดด้วยประตูเหล็กที่ด้านบนสุดทำจากหิน ว่ากันว่ามีรอยประทับศีรษะของนักบุญเปโตรตั้งแต่ตอนที่เขาถูกโยนลงไปในห้องใต้ดิน เป็นส่วนที่ซ่อนเร้นและเป็นความลับที่สุดของอาคารแห่งนี้ ต่อมาจึงได้มีการสร้างบันไดลับเชื่อมโยงลงไปสู่ชั้นใต้ดินอีกด้วย และคุกนี้ก็ไม่ได้ทำหน้าที่เป็นสถานที่สำหรับการลงโทษหรือการทรมานเพียงเท่านั้น แต่ยังมุ่งเน้นเป็นการกักขังและการประหารชีวิตสำหรับอาชญากรที่ถูกประณาม นักประวัติศาสตร์โบราณกล่าวว่ามันอยู่ใต้ดินถึง สิบสอง ฟุต และอธิบายลักษณะที่น่าขยะแขยงสกปรกทั้งมืดและกลิ่นเหม็น ชาวโรมันเป็นกลุ่มแรกที่ใช้เรือนจำเพื่อลงโทษทางอาญา ซึ่งมักจะอยู่ในสภาพที่ทรมาน คับแค้น และน่าสังเวช การกักขังนักโทษเป็นระยะเวลานานเพื่อการลงทัณฑ์ไม่ได้แพร่หลายไปจนกระทั่งคริสตศตวรรษที่ สิบห้า นักโทษถูกคุมขังเพื่อรอการประหารชีวิตได้ถูกบังคับให้อดอาหารจนตายโดยที่ไม่มีใครเห็น อีกทั้งยังรวมถึงศัตรูที่ปราชัยของกรุงโรมก็ยังถูกคุมขังและเสียชีวิตที่นี่เป็นจำนวนมากนับไม่ถ้วน และเหล่าบรรดาบุคคลที่มีชื่อเสียงในประวัติศาสตร์ ซึ่งใช้เวลาในวาระสุดท้ายของพวกเขาที่นี่ ห้องภายในคุกใต้ดินห้องนี้สูง หกจุดห้า ฟุต ยาว สามสิบ ฟุต และกว้าง ยี่สิบสอง ฟุต ที่นักโทษที่ถูกตัดสินประหารชีวิตไม่ว่าจะด้วยการรัดคอ หรือการอดอาหารรอชะตากรรม และการทรมานในรูปแบบต่างๆของพวกเขา ประตูเหล็กที่ปลายห้องเปิดออกสู่ท่อระบายน้ำหลักของเมือง ซึ่งกล่าวกันว่าศพจะถูกทิ้งลงในแม่น้ำไทเบอร์ มีคนเสียชีวิตตายอย่างทรมานที่คุกใต้ดินนี้มากมาย ปัจจุบันถูกอนุรักษ์ให้คงสภาพไว้เช่นนั้น เราจะเห็นได้ชัดในเรื่องนี้ว่าประวัติศาสตร์มีไว้ให้ศึกษาและเรียนรู้ถึงความหดหู่ในครั้งอดีตเพื่อย้ำเตือนสติให้ผู้คนนั้นทำดีไม่กระทำความผิดและคิดเกรงกลัวต่อผลกรรม เพราะกรรมนั้นก็คือการกระทำนั่นเอง ที่ไม่ต้องรอให้ถึงชาติหน้าแล้วค่อยมาชดใช้ สวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในใจ แต่ถ้าใครทำผิดก็อาจจะต้องไปอยู่ในคุกแทน เพราะนรกบนดินนั้นมีอยู่จริงในชาตินี้ และนี่ก็คือเรื่องจริงอันสุดสยองของคุกนรกใต้ดินแห่งกรุงโรม ขอกำลังใจกด ซับสไครบ์ เพื่อไม่ให้พลาดรับชมผลงานในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับทุกๆคน เตรียมลุ้นกันดูว่าเราจะไปหลอนเรื่องไหนกันต่อในตอนหน้า